สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีรุ่นนี้เลยนะฮะรุ่นพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างอ่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับทุกเนื้อทุกพิมพ์ โดยคร่าวๆโดยประมาณนะครับจัดสร้างเพียง สามหมื่น เหรียญนะครับจัดสร้างเพียง สามหมื่น เหรียญนะครับโดยประมาณ และสำหรับวันนี้นะครับผมได้นำเหรียญนี้นะครับมาให้พี่ๆได้รับชมนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับสำหรับเนื้อทองแดงนะฮะจัดสร้างมา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับ ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะฮะจะเป็นเหรียญอ่ารูปไข่นะครับรูปเหมือนหลวงปู่หันข้างแบบนี้นะฮะ ข้างบนนะครับจะเป็นเลขอ่าเป็น ตัวอักขระพระคาถานะครับหัวใจพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์นะครับข้างล่างจะเขียนว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแบบนี้นะครับ ดูเหรียญนี้นะครับจมูกนี่ โด่งๆคมๆเลยนะฮะ ดูเส้นหน้าผากเส้นเกศานะครับในตานะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะถ้าเอียงเหรียญนิดหน่อยนะครับจะเห็นเส้นสายฝนเส้นขนแมววิ่งขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับเส้นสายฝนเส้นขนแมวต้องคมๆแบบนี้นะฮะวิ่งขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือนี่ติดคมชัดทุกตัวนะครับติดคมชัดทุกตัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะครับ สำหรับด้านหลังของเหรียญนะฮะข้างบนจะเขียนว่า พระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์นะครับ ด้านล่างจะเขียนว่า สวนสงแกเป็ก ตำบลเชียงเครือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สองห้าหกห้านะครับ ตรงกลางจะเป็นอ่าเลขยันต์พระคาถานะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเลขโค้ดนะครับหนึ่งแปดหกแปดนะครับและจะต่อโค้ดตรงนี้นะฮะจะต่อโค้ดตรงนี้นะครับ สำหรับเนื้อทองแดงต่อโค้ดตรงนี้นะฮะเป็นโค้ดแบบนี้นะครับส สรนะครับสร สสาราลอลิงนะครับ ตัวหนังสือต้องคมๆเลยนะครับตัวหนังสือนี่ต้องคมๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเอียงเหรียญก็จะเห็นเส้นสายฝนเส้นขนแมวแบบนี้นะฮะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีประสบการณ์แล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์แล้วนะฮะ นี่นะครับเส้นสายฝนเส้นขนแมวต้องคมๆแบบนี้นะฮะวิ่งขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่ต้องการ วัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลานะครับอยากมีไว้ครอบครองอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับติดต่อผมเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับหนึ่ง หก ห้านะครับหนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังผมแล้วนะครับ ถูกอกถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นเนื้ออ่าจะเป็นเหรียญเมตตานะครับตอนนี้เหลืออยู่สามเหรียญนะครับเมตตานะครับรุ่นเมตตานะครับมีเนื้ออัปปาก้านะครับกับเนื้ออ่า ทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่เลยนะฮะ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับรุ่นเมตตาเนื้ออัปปาก้าน้ำมันว่านโพงนะครับเขียวๆนี้เป็นน้ำมันว่านโพงนะครับเหรียญนี้น้ำมันว่านโพงเยอะมากครับ และตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ขุนแผนปลาไหลเผือกนะครับขุนแผนปลาไหลเผือกองค์นี้เป็นอ่า ตะกรุดทองแดงนะครับองค์นี้เป็นตะกรุดเงินนะครับ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับหนึ่งรุ่นก็เป็นอ่า พระปิดตานะครับพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกนะครับธรรมอุทยานนะครับรุ่นมหาเศรษฐีเจ็ดแปดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสวยงามนะครับรุ่นนี้นะฮะ พี่ๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับอ่า อยากมีอ่าพระเครื่องของหลวงปู่นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับอยากมีไว้ครอบครองนะครับอยากจับจองเป็นเจ้าของก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ